โอเคแล้วนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า อ่า CeeToFruit กันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเคียวกันนะครับ แล้วก็สอนหานะครับ ช่วงนี้ก็ผลิตคอนเทนต์เต็มร้อยนะครับ แต่คุณภาพคลิปเต็มศูนย์ให้ไม่ใช่ หยอกล้อกันเฉยๆโอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรูปร่างเคียวนะ เคียวฮาโลวีนนะครับ เอ้ยเราไปรีวิวกันที่เกาะฮาโลวีนกันเลยดีกว่า เกาะฮาโลวีนก็อยู่อยู่ตรงโน้นนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผม dash ไปแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับไอ้เจ้าบอสฮาโลวีนกันเลยนะครับ ผมก็ อันนี้ก็จะเป็น รูปร่างนะครับ โอ้เวลยังไม่ตัน รูปร่างเคียวก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ถือว่าเท่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น skill ถ้าตีนะ ถ้าตี damage ประมาณ เอ่อ ประมาณ ดอกละห้าล้านครับ ก็แนะนำ <laughs> โหตีอย่างแรงอะบอสอะบอกแค่นี้เลย อันนี้ก็จะเป็น skill ในส่วนของ skill Z นะครับ นี่นะเป็นการกางโดมนะครับ damage สองล้านนะ นี่นะ นี่นะครับ เป็นการกางโดมนะ อันนี้ก็จะเป็น skill X นะ เป็นการปล่อยฟักทองหมุนหมุนไปนะครับ แบบนี้เลยนะ damage อยู่ที่ประมาณแปดล้านนะครับ ไอเคียวนี่มันมันมันไม่ได้ตึกแต่แค่ว่า damage ตีแม่งโคตรแรงแหละตั้งห้าล้านเลยแหละ เราจะมาสอนหาเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เห็นเจ้าบอสนี่ใช่ปะเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ อย่างแรกให้เรามาหาโซไฟนะครับ โซไฟนะ หาประมาณ orb หนึ่งนะ พอเราได้ใช่ปั๊บให้เรามาตรงนี้นะ มาเสกบอส มาเสกบอสฮาโลวีนนะบอส pumpkin เนี่ยแหละ มันต้องใช้อันหนึ่งนะเสกบอส พอเสกปุ๊บให้เราตีมันจนตายนะ มันจะมีโอกาส drop pumpkin นะ ก็กล่องมันจะอยู่ตรงนี้นะ โอกาส drop อะ pumpkin ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราหา ให้เราเก็บ pumpkin ในกระเป๋านะ แล้วก็มาให้มาหาโซไฟอีกประมาณสามอันนะครับ พอเราได้ปุ๊บก็เก็บในกระเป๋านะครับ แล้วให้มาเกาะนี้นะ พอเรามาเกาะนี้ปุ๊บให้เราหา orb orb dark orb dark ก็สี่โต orb ปาประมาณ orb หนึ่งนะ แล้วให้มาตรงนี้นะ นี่นะ ให้มา craft เป็น orb moon นะ นี่ให้มา craft เป็น orb moon ตรงนี้เลย พอเราได้ orb moon เสร็จ ให้เรามาตรงนี้นะ นี่นะ ก็จะเจอกับคนขายเคียวนะ แล้วก็เตรียมเกมมาสิบล้านนะแป๊บนึงมันต้องใช้กี่ orb วะ ต้องใช้ orb moon orb หนึ่งนะ pumpkin อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็โซไฟอีกสามนะครับ พอมีครบปุ๊บก็กดเลยครับ แล้วก็จะได้เคียวกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ก่อนจะไปก็ขอบอกนิดนึงหน่อยนะ วันนี้ วันที่สิบสามใช่ไหมครับ ก็เจอกัน เจอกันประมาณสองทุ่มนะเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะ แต่ไม่รู้ว่าไลฟ์แบบไหนนะ ก็มาดูกันเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย โอ้โหท่าฟันเฟี้ยวพนมมือด้วยนะครับ